สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK Breaker Gamer กับเกม Ragnarok Idle Adventure นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดู ห้า อาชีพที่เมื่อเอาตัวละครหลักของเราเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นอาชีพเหล่านี้แล้ว รับรองว่าจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน โดยข้อมูลในส่วนของตรงนี้นะครับผมอ้างอิงจาก ท็อปเซิร์ฟ ในช่วง closed beta แล้วก็จากประสบการณ์การเล่นของผมเอง ซึ่งจะมีอาชีพอะไรบ้างนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ นึกจะเติมเกมมือถือนึกถึงร้าน จูบิโกช็อป นะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ สอง อาชีพแรกซึ่งผมเนี่ยจะขอมัดรวมกันเลย นั่นก็คือ Knight แล้วก็ Crusader นั่นเอง โดยทั้งสองอาชีพนี้เนี่ยต้องบอกเลยครับว่าเป็นตัวยืนแนวหน้าที่สามารถรับ damage ให้กับตัวละครที่อยู่ในทีมเนี่ยได้ดีที่สุดในเกมแล้ว ซึ่งการที่ สอง อาชีพนี้ถึกมากๆเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของ base status อย่างการมีค่า Max เอช พี หรือว่าค่า Def ที่สูงกว่าอาชีพอื่นๆนะครับ แต่ว่าก็จะมีในส่วนของ skill ที่มีความสามารถหลักๆ สาม อย่าง อย่างแรกก็คือความสามารถในการลด damage ที่ได้รับลง อย่างที่สองก็คือความสามารถในการ boost พลังป้องกันของตัวเองขึ้นมา แล้วก็อย่างที่สามนะครับก็คือความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวเองนั่นเอง ซึ่งทั้งหมดเหล่านี้นะครับก็เป็นส่วนที่ทำให้ทั้งสองอาชีพนี้เนี่ยสามารถเป็นตัวละครแนวหน้าที่สามารถยืนรับ damage ให้กับตัวละครที่อยู่ในปาร์ตี้เนี่ยได้เป็นอย่างดี ฟังมาจนถึงตรงนี้หลายคนก็อาจจะสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าแล้วแบบนี้เนี่ย Knight กับ Crusader มีความสามารถที่แตกต่างกันยังไง เริ่มต้นกันที่ส่วนของ Knight อาชีพนี้เนี่ยจะมี skill buff ที่มีความสามารถในการ boost พลังโจมตีต่างๆเนี่ยขึ้นมาได้สูงเพิ่มมากยิ่งขึ้นทำให้สามารถที่จะสร้างความเสียหายโดยเฉพาะกับเป้าหมายเดี่ยวอย่างพวกบอสเนี่ยได้รุนแรงกว่า Crusader อีกทั้งนะครับหากใครอยากสวิตช์ไปเป็นสายแท้งเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ skill เก่าๆในตอนที่เป็น Swordsman อย่างความสามารถในการลด damage ที่ได้รับการเพิ่มพลังป้องกันหรือว่าการฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ยก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในช่วงกลางถึง late game เนี่ยการที่มี Knight เป็นตัวละครแนวหน้าเพียงตัวเดียวในการยืนรับ damage ก็อาจจะไม่ไหวนะครับดังนั้นหากใครที่จะเอาตัวละครหลักมาเปลี่ยนเป็นอาชีพ Knight ก็ควรที่จะต้องมีตัวละครเสริมอีกตัวอย่าง Crusader เนี่ยมาช่วยยืนรับ damage นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ Crusader กันบ้าง โดย skill ส่วนใหญ่ของอาชีพนี้นะครับหลักๆเนี่ยก็จะเป็นความสามารถในการ support ทีมครับ ไม่ว่าจะเป็นการฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีม รวมไปถึงความสามารถพิเศษอย่างการรับ damage แทนตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีมเนี่ยก็ทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในเรื่องของการสร้างความเสียหายเนี่ยก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นเทียบเท่ากับ Knight แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มี skill โจมตีเลยซะทีเดียวนะครับ เพราะ Crusader เนี่ยก็พอจะมี skill โจมตีติดมาให้บ้าง แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น skill ที่เน้นสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง มากกว่า skill ที่เน้นโจมตีเป้าหมายเดี่ยวเหมือนกันกับ Knight ครับ ต่อกันที่อาชีพที่ สาม ครับ นั่นก็คือ Wizard โดยอาชีพนี้เนี่ยในช่วง closed beta มีคนเลือกหยิบมาเล่นเนี่ยเยอะมากๆนะครับ อีกทั้ง top เซิร์ฟเนี่ยเกินครึ่งตัวละครหลักเนี่ยก็เป็น Wizard ครับ โดยความน่าสนใจของอาชีพนี้เนี่ยก็คือตัว skill เนี่ยสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงมากๆนะครับ มีทั้ง skill โจมตีเดี่ยว แล้วก็ skill โจมตีหมู่ อีกทั้งหากเราเลือก combo skill ได้ถูกต้อง ก็จะสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นไปอีก โดยในช่วงต้นถึงกลางเกมนั้น Wizard เนี่ยเรียกได้ว่าแบก damage ได้ดีมากๆนะครับ สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้ในทุก content เลย ไม่ว่าจะเป็นโหมด พี วี อี หรือว่าโหมด พี วี พี แต่ว่าในช่วงกลางถึง late game เป็นต้นไปแล้ว Wizard เนี่ยจะมีความสามารถโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างเนี่ยได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะหากใช้ combo skill ธาตุไฟแล้วก็ธาตุลมนะครับ แต่ก็จะมีข้อเสียอยู่นิดหน่อย ตรงที่ skill ที่สามารถสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรงเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีความสามารถในการ crowd control หรือว่าขัดบอสสักเท่าไหร่ ซึ่งหากอยากจะเปลี่ยนไปใช้ skill ที่มีความสามารถในการขัดบอส damage เนี่ยก็จะไม่ได้รุนแรงเท่าที่ควรนั่นเอง นอกจากนี้บาง skill เนี่ยยังมีค่าร่ายที่ค่อนข้างนาน ทำให้หากจะกะจังหวะในการทำ damage หรือว่าขัด skill บอสเนี่ยก็อาจจะยากกว่าอาชีพอื่น และการสร้างความเสียหายส่วนใหญ่ของ Wizard นั้นจะเน้นทำ damage เป็นชุด สังเกตจากสถิติการต่อสู้นะครับ เราจะเห็นได้ว่า Wizard นั้นจะไม่ได้มีการสร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่อง แต่เมื่อใดก็ตามนะครับที่เกิดการ combo skill เนี่ย damage เนี่ยก็จะพุ่งสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ ต่อกันที่อาชีพที่ สี่ ครับที่น่าสนใจนั่นก็คือ Hunter นั่นเอง โดยสำหรับอาชีพนี้ในช่วงต้นถึงกลางเกม หากเราไปดูชาร์ต top เซิร์ฟนะครับก็อาจจะไม่ได้เห็นอาชีพนี้เนี่ยไต่ขึ้นมาได้สูงเทียบเท่ากับ Wizard แต่ว่าในช่วงกลางเกมเป็นต้นไปเนี่ยอาชีพนี้จะดูน่าสนใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือ Hunter มีความสามารถในการสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยว โดยเฉพาะกับพวกบอสเนี่ยได้เป็นอย่างดี แต่ก็มี skill หมู่ที่เอาไว้ใช้เคลียร์ลูกน้องบอสเนี่ยด้วยเหมือนกันที่ถึงแม้ว่าหากเทียบกับ Wizard แล้วอาจจะไม่ได้โดดเด่นเทียบเท่านะครับ แต่ก็ดีกว่าไม่มี นอกจากนี้ Hunter เนี่ยก็ยังมีความสามารถในการ Crowd Control ที่น่าสนใจครับ ไม่ว่าจะเป็นการ stun ศัตรูหรือว่าความสามารถในการ debuff ศัตรูอย่างการตัดเลือด หรือว่าลดการฟื้นฟูพลังชีวิตของศัตรูลง ซึ่งความสามารถตรงนี้เนี่ย Wizard จะไม่มีนะครับ นอกจากนี้หากเราดูสถิติการต่อสู้ ก็จะเห็นได้ว่า Hunter นั้นจะมีลักษณะการสร้างความเสียหายที่ค่อนข้างแตกต่างจาก Wizard ครับ นั่นก็คือจะสามารถสร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่องเนี่ยได้ดีกว่า จะไม่ได้สร้างความเสียหายเป็นชุดๆเหมือนกันกับ Wizard จึงค่อนข้างที่จะเหมาะกับการเอาไปใช้ในโหมดที่มีระยะเวลาในการเคลียร์ดันเนี่ยที่ค่อนข้างน้อย หรือว่าโหมดที่มีบอสยืนเดี่ยวๆเนี่ย Hunter ก็จะสามารถทำ damage ได้ดีกว่าครับ แล้วก็มาถึงอาชีพสุดท้ายอาชีพที่ ห้า นะครับ นั่นก็คือ Assassin เป็นอาชีพที่ผมเนี่ยมีโอกาสได้หยิบในช่วงท้ายๆของ closed beta เพราะว่าไปเห็นว่า top เซิร์ฟเนี่ยเอาตัวละครหลักเปลี่ยนเป็นอาชีพนี้เพื่อใช้ในการไต่หอคอย แล้วก็ไต่ rank ในโหมด พี วี พี นะครับ ซึ่งความสามารถของ Assassin เนี่ยจะมีลักษณะการสร้างความเสียหายระยะประชิดเหมือนกันกับ Knight เลย แต่ว่าจะไม่ได้มีความสามารถในการ boost damage หรือว่ามีพลังชีวิตแล้วก็พลังป้องกันจนสามารถยืนรับ damage แทนตัวละครที่อยู่ในทีมได้เหมือนกันกับ Knight นะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มี skill โจมตีที่มีลักษณะการสร้างความเสียหายอย่างรวดเร็วแล้วก็ต่อเนื่อง แถมยังมี Crowd Control แล้วก็ debuff อย่างการตัดเลือด หรือว่าลดการฟื้นฟูพลังชีวิตของศัตรูลงเหมือนกันกับ Hunter อีกด้วย น่าเสียดายนะครับที่ในตอน test เนี่ยผมอัดคลิปวิดีโอมาไม่ทันเพราะว่าเซิร์ฟปิดไปซะก่อน ก็เลยไม่ได้มีตัวอย่าง skill play ของอาชีพ Assassin มาให้ดู เอาเป็นว่าหากใครนะครับที่ชื่นชอบตัวละครสายโจมตีระยะประชิด ที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายอย่างรวดเร็ว ไปพร้อมๆกับการ Crowd Control หรือว่า debuff ศัตรู Assassin ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจสำหรับการเอาตัวละครหลักมาเปลี่ยนเป็นอาชีพนี้ครับ ฟังมาจนถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับก็คงจะมีคำตอบในใจแล้วว่าในตอนที่เกม Ragnarok Idle Adventure เปิดจริงเนี่ยจะเลือกเอาตัวละครหลักไปเปลี่ยนเป็นอาชีพอะไรนะครับสุดท้ายหากใครมีอะไรอยากจะเพิ่มเติม หรือว่าสงสัยในส่วนไหน ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม Mark Breaker Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ